สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการถอดข้อความนะครับ ซึ่งอยู่ในรูปภาพออกมาเป็นข้อความที่เราสามารถใช้งานได้ จากตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเรามีรูปภาพซึ่งมีข้อความอยู่ด้านในนะครับ ให้เราทำการกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ จะสังเกตด้านบนนะครับ มีสัญลักษณ์ของตัว T อยู่นะครับ แล้วก็มีกรอบสี่เหลี่ยมนะครับด้านบนนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ระบบนะครับก็จะทำการสแกนข้อความในรูปภาพนะครับ และสังเกตด้านล่างนะครับ ข้อความที่ตรวจพบคือภาษาไทยนะครับ เราต้องการข้อความในบรรทัดไหนนะครับ เราก็เพียงใช้นิ้วแตะไปนะครับ มันก็จะขึ้นข้อความส่วนนั้นออกมานะครับ เท่าที่ AI มันจะสแกนหาได้นะครับถ้าสมมติเราต้องการทั้งหมดนะครับ เราก็ทำการกดเลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับระบบของ Line Application นี้นะครับ เขาจะทำการแปลภาษาให้เรานะครับเป็นได้เฉพาะ 2 ภาษาก็คือไม่ไทยก็อังกฤษนะครับ เป็นได้แค่ 2 ภาษาเท่านั้นนะครับเมื่อเราต้องการใช้ข้อความจากภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ ก็ให้เราเพียงทำการกดคัดลอกตรงนี้ครับไปนะครับ ระบบก็จะขึ้นว่าคัดลอกข้อความที่สแกนแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเอาไปวางนะครับ หรือเราสามารถกดแชร์ก็ได้ครับ แล้วก็เอาไปใช้นะครับ หรือถ้าเราต้องการเอาไปวางเลยก็ได้ครับ นี่ครับ เมื่อกี้มาถูกคัดลอกมาที่คลิปบอร์ดแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถกดค้างแล้วก็วางเห็นไหมครับ ข้อความที่อยู่ในรูปภาพนะครับ ก็สามารถเอามาใช้งานแก้ไข หรือนำไปใช้ได้อย่างปกติแล้วครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับวิธีการนี้นะครับ เราอาจจะมีรูปภาพในมือถือเราก็ได้ครับ โดยที่เราอาจจะส่งรูปภาพนั้นนะครับ ไปให้เพื่อนเราก่อนนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่รูปภาพใน Line ที่เราส่งให้นะครับ เพื่อจะทำการสแกนนะครับ โดยกดตัว T เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นการใช้งานง่ายๆนะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับก็จะแก้ไขปัญหาในการที่ว่าอยากได้ข้อความที่รูปภาพนะครับ แต่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการถอดข้อความออกจากข้อความในรูปภาพเพื่อนำมาใช้งานได้ง่ายๆครับ